สายไฟเนี่ยครับ ใส่ ชุดด้านนอกนี้นะครับ สำหรับทำแก้วครับ
เวลาเปิดเครื่องมาครับ เราต้องหยุด ไม่ให้มันหมุนตรงนี้ก่อนทีหนึ่ง แล้วก็วัดระดับความสูง จากขวดขึ้นมา หาหัวเลเซอร์ประมาณ สองเซนติเมตรครับ
ครับ หลังจากออกแบบเสร็จแล้วนะฮะ ก็ เข้าไปที่คำสั่งยิงนะครับ ตั้งเป็น engraving นะฮะ แล้วก็ติ๊กเป็น sunken ครับ แล้วก็เลือก lever ตรงนี้เป็น center หลังจากนั้นก็ให้ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับคำว่า rotary ครับสำหรับเวลายิงขวด หลังจากนั้นก็มาเลื่อนหาตำแหน่งนะครับ ก็คือขยับ ตัวหัวมา ให้อยู่ตำแหน่งที่ต้องการยิงนะครับ เลื่อนมาทางขวาอีกนิดนึง โอเค แป๊บนึงนะ ครับ แล้วก็ ใช้ speed สองร้อยนะครับ โดยประมาณแล้วกดสตาร์ท เสร็จแล้วครับ